สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กับผมหมอดนัยนะครับ และก็คุณหมอพิทยาหรือว่าหมอบิวของเรานะครับ ก็เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ คุณหมอบิวได้ไปฉีดวัคซีนมาบ้างหรือยัง
อาจารย์ค่ะหนูไปฉีดวัคซีนมาแล้วค่ะครบ2 เข็มแล้วค่ะ
2 เข็มมีอาการอะไรไหมครับ
ใช่ แต่ตัวหนูเองเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงอะไรหลังฉีดรู้สึกว่าแบบอ่อนเพลียนอนเยอะเฉยๆแล้วอาจารย์นะคะ
ผมเรียบร้อยแล้วครับ2 โดสเหมือนกัน ก็สบายดีไม่มีอะไรก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ รีบไปจองคิวแล้วก็ฉีดวัคซีนนะครับ ก็เรื่องของวัคซีนตอนนี้ก็เป็นหัวข้อเป็น issue เหมือนกันที่เราคุยกันถึงเนาะหรือว่าในงานของเราเวลาคนไข้มาจะถามไม่รู้ถามบิวบ้างหรือเปล่าว่าเฮ้ย
อืม ใช่ อืม
ต้อง ฉีดวัคซีนแล้วมาฉีดพวก botox ซินฉีด filler ได้ไหมอะไรอย่างนี้
หนูเจอคำถามนี้มาเยอะเลยค่ะอาจารย์โดยที่วันนี้หนูก็อยากรู้เองเหมือนกันว่าหลังจากที่หนูฉีดวัคซีนไปแล้วครบ2 เข็มแล้ววันนี้หนูจะสามารถฉีด filler เลยได้ไหม
แล้วเนี่ยเอาแบบตามวิชาการนะครับ ก็จริงๆเราไม่มีการศึกษาเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากถูกไหมเรื่องของวัคซีนสำหรับ COVID-19 เราเพิ่งเจอ สถานการณ์แล้วเราก็ผลิตวัคซีนอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำนะครับล่าสุดนะครับจะเป็นลักษณะของการรายงานเคสเขาเรียกว่า case report นะฮะทางยุโรปทางอเมริกานั่นซึ่งเป็นบริเวณที่แบบฉีดวัคซีนเยอะบอกมาว่ามีคนไข้บางคนเหมือนกันนะครับที่ฉีดวัคซีนชนิดที่เป็นเขาเรียกว่า
อ่าใช่
mRNA นะครับอันนั้นจะไม่ต้องระบุยี่ห้อเขาบอกว่าฉีดไป หลังจากนั้นประมาณสัก 1-2 อาทิตย์ คนไข้ก็มีอาการบวมแดงบริเวณที่ฉีดสารเติมเต็มคือ
อืม
dermal filler มา
อืม
ซึ่งก็จากอุบัติการณ์ที่พบนะครับจากการรายงานพบว่ามีตัวเลขที่ต่ำมากเลยประมาณ 0.05% นะครับก็ตกประมาณ 1 ในหมื่นนะ
หนึ่งในหมื่น
1 ในหมื่นก็พบว่าพบน้อย
หนูมีแผนที่จะต้องไปฉีดวัคซีน หนูต้องเว้นระยะนานแค่ไหนในการที่หนูจะกลับมาฉีด filler อีกทีหนึ่งได้
ถ้าถามความเห็นผมนะครับในแง่ของจริงๆเราก็ไม่ใช่เม็ดเลือดขาว
อืม
แต่ก็ในแง่ของภูมิคุ้มกันนะครับผมคิดว่าเราควรจะมีระยะห่างนิดหนึ่งให้ตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันคือกลุ่มเม็ดเลือดขาวของเราทั้งหมดนะครับห่างจากสิ่งกระตุ้น ตัวเลขที่เรามักจะนิยมแนะนำคนไข้กันคร่าวๆก็อยู่ประมาณสัก 2-4 อาทิตย์นะก็ถือว่าเป็น safe zone safe zone ที่จริงๆน่าจะปฏิบัติกันได้
Safe zone อืม แสดงว่าไม่ว่าเราจะฉีดวัคซีนก่อนแล้วก็ค่อยฉีด filler หรือว่าเคยฉีด filler มาแล้วแล้วค่อยมาฉีดวัคซีนแล้วก็ควรเว้นสักประมาณ2 ถึง 4 อาทิตย์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับอยากให้ทุกคนจำตัวเลขเป็น golden period ไว้คือ 2-4 นะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึก safety มากขึ้น
อืม งั้นหนูขอถามอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าใน วันที่มันเกิดขึ้นแล้วคือมันมีอาการบวมแดงแล้วอันนี้เราควรจะรักษายังไงดีคะ
โอ้ยคำถามนี้ดีมากจริงๆเนี่ยเวลาคนไข้มีปัญหาขึ้นมานะครับเป็นบวมแดงอย่างแรกเลยคุณต้องไปหาคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ
อืม
อย่างแรกคุณหมอที่อาจจะเป็นคนที่ให้การรักษาหรือว่าอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับอย่างแรกเขาต้องวินิจฉัยได้ว่าไอ้บวมแดงนั้นเนี่ยมันเป็นบวมแดงแบบเรียกอักเสบ
อืม
หรือบวมแดงแบบติดเชื้อนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าแยกภาษาอังกฤษคือเขาต้องแยกให้ได้ว่ามันเป็น inflammation นะครับเป็น reaction ที่เป็น inflammation หรือมันเป็น infection คือการติดเชื้อเพราะการรักษาพยากรณ์โรคต่างกันสิ้นเชิง
อืม
งั้นอย่างแรกคือไปพบหมอก่อนนะครับพอเห็นแล้วถ้าเป็นแค่ late inflammation อย่างที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะครับการรักษาคือประคับประคองตามอาการนะครับเราอาจจะเริ่มจากประคบเย็นเพราะมันจะมีปวดบวมแดงร้อนเนาะประคบเย็นอาจจะให้ยาแล้วก็ทานแล้วก็นัดให้ observe แล้วก็นัดดู follow up แต่กรณีเป็นการติดเชื้อนะครับเป็นการติดเชื้อซึ่งมีไข้ได้พวกนี้การลุกลามก็จะรวดเร็วการทำลายเสียหายก็จะเยอะถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ต้องรับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็จริงๆยังพบได้อยู่นะในเวชปฏิบัติแต่
อืม
ไม่ได้เยอะมากอย่างนั้นครับ